วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับจัดมาเพื่อความรู้ความบันเทิงเท่านั้นนะครับและวันนี้นะครับก็วันที่ 20 นะครับพฤศจิกายนนะครับพี่หลอนครับก็ได้จัดกันมา 4 คู่นะครับที่จะมานะครับวิเคราะห์ให้กับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบทสรุปนะครับของ 4 คู่ค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับที่เป็นการพบกันครับระหว่างพันไมลัสนะครับพบกับวิกตอเรีย BA นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจบ 90 นาทีนะครับก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับก็เสมอกันไปนะครับที่0-0นะครับและทางด้านคู่ที่2นะครับที่พี่หลอนะครับได้จัดยกมานะครับเป็นคู่พรีเมียมนะครับที่เป็นเจ้าบ้านครับฟูมิเนเซ่ที่เปิดบ้านต้อนรับฟลาเมงโก้นะครับคู่นี้จบเกมนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านฟูมิเนเซ่ครับที่เฉือนเอาชนะไปนะครับที่2-1นะครับและทางด้านนะครับคู่ที่3นะครับที่เป็นการพบกันนะครับระหว่างเกรมิโอปอร์โตนะครับพบกับวัสโกดากามานะครับสำหรับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนะครับเกรมิโอปอร์โตนะครับก็ถือว่านะครับบุกนะครับวัสโกดากามานะครับได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับก็เอาชนะไปนะครับที่2-0นะครับและทางด้านนะครับคู่ที่4นะคู่สุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับซานโตสที่เปิดบ้านนะครับต้อนรับมิลาโซนะครับคู่นี้นะครับจบเกมนะครับก็เสมอกันไปนะครับที่1-1นะครับและในนัดนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับเนย์มาร์นะครับที่ทำประตูนำให้กับทางด้านซานโตสด้วยนะครับและสำหรับนะครับการวิเคราะห์วันนี้นะครับที่พี่หลอนครับได้เกริ่นมานะครับเมื่อสักครู่นะครับที่จัดมานะครับวิเคราะห์4คู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่คู่แรกนะครับที่เป็นการพบกันครับระหว่างยูเวนตูเด้นะครับพบกับคูเซโลนะครับคู่นี้ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 2:00 ครับสำหรับคู่ที่ 2 ก็เป็นทางด้านครับปีเตอร์โบโลนะครับที่พบกับสต็อกพอร์ตครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่พรีเมียมด้วยนะครับและคู่ที่ 3 ก็เป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านครับเจ้าบ้านไบเฮียนะครับพบกับนะครับผู้มาเยือนฟอร์ตาเลซ่านะครับและคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 4:00 นะครับและคู่สุดท้ายก็เป็นการพบกันครับระหว่างโครินเทียนนะครับพบกับซาเปาโรนะครับสำหรับคู่นี้ก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 5:30 ครับก็ถือว่านะครับฟุตบอลนะครับก็แข่งกันครับค่อนข้างนะครับจะดึกนะครับเสเหลือเกินนะครับสำหรับนะครับ4คู่ที่พี่หลอนนะครับได้จัดมาวิเคราะห์นะครับในวันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยนะครับที่เป็นการพบกันครับระหว่างทางด้านยูเวนตูเด้เจ้าบ้านนะครับพบกับคูเซโรนะครับที่เป็นฝั่งผู้มาเยือนนะครับที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลา 2:00 ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับสถิติการพบเจอกันแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับสถิติในการพบปะกันครับระหว่างยูเวนตูเด้นะครับกับคูเซโร่นะครับคู่นี้นะพบปะกัน5นัดครับโดย5นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านครับยูเวนตูเด้เก็บชัยชนะไปได้1เสมอ1พ่ายแพ้ไป3นะครับสถิติทั้งหมดครับตั้งแต่ปี 2020 นะครับถึงปี 2025 นะครับโดยปี 2020 นะครับก็เป็นทางด้านครับคูเซโร่นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับนะครับยูเวนตูเด้นะครับคู่นี้จบเกมก็เสมอกันไปที่0-0ครับส่วนในนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านคูเซโร่นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับยูเวนตูเด้นะครับคู่นี้จบเกมนะก็เป็นทางด้านนะครับคูเซโร่นะครับที่ถล่มนะครับยูเวนตูเด้นะครับถึงนะครับ4-0กันเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับฟอร์มการเล่นของทางด้านยูเวนตูเด้กันนะครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับในฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับยูเวนตูเด้นะครับใน5นัดหลังสุดตรงนี้นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะไปได้2นะครับพ่ายแพ้นะครับไป3นะสถิติทั้งหมดก็เป็นปีนะ2025 ทั้งหมดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดครับเป็นทางด้านยูเวนตูเด้บุกไปเยือนครับบราซิลเดเปโลตัสนะครับคู่นี้นะครับจบเกมก็เป็นทางด้านนะครับบราซิลเดเปโลตัสนะครับที่เอาชนะไปนะครับที่2-1นะครับและนัดรองลงมานะครับเป็นทางด้านยูเวนตูเด้นะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับบราซิลเดเป โลตันครับคู่นี้จบเกมก็เป็นทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับบราซิลนะครับที่เฉือนชนะไปที่2-1นะครับและก่อนหน้านี้อีกนะครับก็เป็นทางด้านยูเวนตูเด้นะครับที่บุกไปเยือนครับวัสโกดากามาคู่นี้จบเกมก็เป็นทางด้านนะครับยูเวนตูเด้นะครับที่เอาชนะมานะครับที่3-1นะครับโดยนะครับเจ้าบ้านวัสโกดากามานะครับโดนใบแดงไป1ใบนะครับส่วนนะครับฝั่งการเล่นนะครับในบ้านนะครับของทางด้านยูเวนตูเด้นะครับใน5นัดหลังสุดตรงนี้ครับก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1ครับเสมอ1พ่ายแพ้ไปถึง3ครับโดยนัดที่เสมอนะครับก็นัดหลังสุดเลยนะเป็นทางด้านยูเวนตูเด้นะเปิดบ้านต้อนรับนะครับอินเตอร์นาซิอองนาคู่นี้จบเกมก็เสมอกันไปที่1-1นะครับส่วนในนัดที่ชนะนะครับก็เป็นทางด้านนะครับยูเวนตูเด้นะครับเปิดบ้านต้อนรับนะครับบลากันติโนก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านยูเวนตูเด้ที่ชนะมาที่1-0นะครับส่วนนะครับ3นัดที่เหลือนะครับก็ถือว่าย่ำแย่นะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับบราซิลเดเปโรตันครับที่2-1นะครับพ่ายแพ้ให้กับนะครับพันเมลัสที่2-0พ่ายแพ้ให้กับฟอร์ตาเลซ่าที่2-1นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของทางด้านผู้มาเยือนอย่างคูเซโลกันบ้างครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับคูเซโลนะครับใน5นัดหลังสุดตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้3ครับเสมอ2นะครับสถิติทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี2000สถิติทั้งหมดนะครับก็เป็นปีนะ2025 ทั้งหมดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านครับคูเซโร่นะครับที่เปิดบ้านครับต้อนรับครับฟูมิเนเซ่คู่นี้จบเกมก็เสมอไปที่0-0นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านคูเซโร่บุกไปเยือนครับเกรมิโอ RN ครับคู่นี้จบเกมครับก็เป็นทางด้านคูเซโร่นะครับที่เอาชนะมานะครับที่1-0นะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านครับคูเซโร่นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับครับวิกตอเรีย BA คู่นี้จบเกมนะครับก็เป็นทางด้านครับคูเซโร่นะครับที่เอาชนะครับวิกตอเรีย BA นะครับที่3-1นะครับส่วนฟอร์มการไปเยือนนะครับของทางด้านครับคูเซโร่นะครับใน5นัดหลังสุดนี้ก็เป็นปีนะ2025 ทั้งหมดเลยนะครับก็เก็บชัยชนะได้เพียงแค่1นะเสมอ3ครับพ่ายแพ้ไป1ครับโดยนัดที่ชนะก็เป็นนัดล่าสุดเลยครับเป็นทางด้านคูเซโร่นะครับบุกไปเยือนนะครับเกรมิโอ RN ครับก็เอาชนะมาครับที่1-0นะส่วนนะครับในนัดที่แพ้นะครับก็นัดหลังสุดเลยนะครับก็เป็นทางด้านครับคูเซโร่นะครับบุกไปเยือนครับวัดโกดากามาครับคู่นี้จบเกมแล้วก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านวัดโกดากามาที่ชนะไปครับที่2-0นะส่วน3นัดที่เหลือก็ได้เสมอกับนะครับพาเมลาที่0-0เสมอกับแอตเลติโกมิเนโรที่1-1เสมอกับฟลาเมงโกนะครับที่0-0นะครับและทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนครับอย่างคูเซโร่นะครับก็อยู่อันดับที่3นะครับของอันดับตารางคะแนนครับมี64คะแนนครับแข่งไป33นัดนะครับชนะ18นะครับเสมอ10นะครับพ่ายแพ้ไป5ได้46เสีย22ครับลูกได้เสียนะครับบวกอยู่ที่24ลูกนะครับส่วนนะครับทางด้านนะครับของเจ้าบ้านครับเป็นทางด้านนะครับยูเวนตูเด้นะครับก็อยู่อันดับนะครับที่18นะครับของอันดับตารางคะแนนนะก็เกือบนะครับอยู่อันดับนะครับเกือบท้ายๆนะครับก็มีเพียงทั้ง32คะแนนนะครับแข่งไปนะครับ33นัดนะครับแล้วก็ชนะไป9เสมอ5นะครับพ่ายแพ้นะไป19ได้29นะครับเสีย59ลูกได้เสียนะครับติดลบนะครับถึง30ลูกกันเลยทีเดียวนะครับก็อยู่อันดับที่19นะครับของอันดับตารางคะแนนไปนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของทางด้านเจ้าบ้านครับยูเวนตูเด้นะครับวันนี้ก็จัดมาในรูปแบบนะครับ5-3-2นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านจันเดนครับที่ยืนเฝ้าเสาในครั้งนี้นะครับส่วน3ตัวท้ายวันนี้ครับเป็นทางด้านครับลวนเฟตัดนะครับที่ยืนแบ็คขวาครับแบ็คซ้ายเป็นทางด้านแองเจิลครับและ หลังนะครับเซนเตอร์ตัวสุดท้ายวันนี้เป็นทางด้านโรดิโกแซมนะครับและหน้าเป้าในวันนี้ครับก็ใช้เป็นทางด้าน2ตัวคู่นะครับเป็นทางด้านนะครับลาฟาเอลบิลูนะครับที่ยืนคู่กับบิลนะครับที่นะครับยืนค้ำหน้าเป้านะครับในการทำประตูนะครับให้กับทางด้านยูเวนตุเด้นะครับและส่วนทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับของทางด้านนะครับคูเซโลนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านคาซิโอนะครับที่ยืนเฝ้าเสาในครั้งนี้นะครับส่วนเซนเตอร์คู่วันนี้จะใช้นะครับเป็นทางด้านครับบรูโน่ที่ยืนคู่กับวิลันบานะครับและ3ตัวบนวันนี้เป็นทางด้านคริสเตียนที่ยืนปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านเคนนี่อาโรโยนะครับและกลางรุกวันนี้นะครับใช้เป็นทางด้านครับมาเชสเปเรล่านะครับส่วนหน้าเป้าในวันนี้ครับเป็นทางด้านครับไคโอจอร์นนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านครับคูเซโลในการทำประตูนะครับในค่ำคืนนี้นะครับและทางด้านนะครับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทีมเจ้าบ้านครับอย่างยูเวนตุเด้นะครับคนแรกนะครับก็เป็นทางด้านนะครับไคเก้นะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับที่หลังนะครับคนที่2ก็เป็นทางด้านแองเจิลนะครับก็มีการบาดเจ็บที่ต้นขาคนที่3ก็เป็นทางด้านครับจินเบโดนะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับที่ต้นขาเช่นเดียวกันนะส่วนคนที่4นะครับก็เป็นทางด้านนะครับนาต้านะครับก็มีการบาดเจ็บนะที่ต้นขานะครับและคนสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านนะครับเอเมอร์สันนะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับที่ข้อเท้านะครับส่วนนะครับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับของทางด้านนะครับคูไซโลนะครับคนแรกนะครับก็เป็นทางด้านครับแวนเดอร์สันก็มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับต้นขาด้านหลังครับคนที่2นะครับก็เป็นทางด้านครับ มาเทอุสเฮอริเก้นะครับก็ซี่โครงหักนะครับคนนี้นะครับก็ไม่สามารถนะที่จะลงเล่นได้นะครับในค่ำคืนนี้คนที่3ก็เป็นทางด้านแฟรกเนอร์นะครับก็มีการบาดเจ็บไว้ที่ข้อเท้านะส่วนคนสุดท้ายเลยก็เป็นทางด้านนะครับมาควินยอสนะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับของเอ็นไควน่านะครับคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับและสำหรับนะครับการมีส่วนร่วมนะครับในเกมรุกนะครับการทำประตูนะครับและก็แอสซิสต์ครับในเซเรียอาเบตาโนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทางด้านครับเจ้าบ้านนะครับคนแรกก็เป็นทางด้านบิลนะครับก็ทำประตูไปได้ที่5ประตูแอสซิสต์ไป3คนที่2ก็เป็นทางด้านเนเน่นะครับก็ทำประตูไปได้ที่3ประตูนะครับแอสซิสต์ไป4คนที่3ก็เป็นทางด้านครับบัตตาล่านะครับก็ทำประตูไปได้ที่4ประตูแอสซิสต์ไป2ส่วนคนที่4คนสุดท้ายก็เป็นทางด้านจินเบโตนะครับก็ทำประตูไปได้ที่2นะครับแล้วก็แอสซิสต์ไป2ส่วนของฝั่งคูเซโลนะครับคนแรกก็เป็นทางด้านครับไคโอจอนนะครับก็ทำประตูนะไปได้ถึง17ประตูนะครับแล้วก็แอสซิสต์ไป7คนที่2ก็เป็นทางด้านมาเซียสเปเรล่านะครับก็ทำประตูนะไปได้ที่6ประตูนะครับแอสซิสต์ไป7นะครับส่วนคนที่3ก็เป็นทางด้านกาเบียนะครับก็ทำประตูไปได้ที่6แอสซิสต์ไป2ส่วนคนสุดท้ายเลยก็เป็นทางด้านคริสเตียนครับทำประตูไปได้ที่4นะครับแอสซิสต์ไป2นะครับนี่นะครับก็จะเป็นนะครับการมีส่วนร่วมในเกมรุกการทำประตูและก็แอสซิสต์ของทั้ง2ทีมนี้นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับและก็ฟอร์มการเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนะครับสถิติการพบเจอกันครับจะเป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับคูไซโลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนทางด้านครับฟอร์มการเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างคูไซโลนะครับที่ทำได้ดีกว่าเพียงเล็กน้อยนะครับถึงแม้นะครับวันนี้นะครับจะเป็นทางด้านยูเวนตุเด้ที่เปิดบ้านต้อนรับคูไซโลนะครับ และทางด้านเฮดเปิดนะครับก็เปิดมาให้เลนนะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านครับยูเวนตุเด้นะครับแต่1คูณ2นะครับก็เปิดมานะครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างคูไซโลนะครับและค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอคิดว่านะครับผู้มาเยือนนะครับคูไซโลนะครับเก็บ3แต้มนะครับได้อย่างแน่นอนครับและก็นะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนที่ทำสกอร์อย่างยูเวนตุเด้ได้นะครับที่2-0นะครับและคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างปีเตอร์โบโลนะครับพบกับสต็อกพอร์ตนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ V Premium นะครับและคู่นี้นะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 3นะครับและสำหรับนะครับบทสรุปนะครับของคู่นี้นะครับก็จะอยู่นะครับที่บ้านหลังคาเขียวของพี่หล่อนะครับหากท่านผู้ชมนะครับสนใจบทสรุปคู่นี้นะครับก็สามารถครับมาตามลายน้ำนะครับที่วิ่งนะครับอยู่บนหน้าจอนะครับของพี่ๆท่านผู้ชมได้เลยนะครับก็สามารถครับแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ @PL นะครับ169อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่คู่ต่อไปกันนะครับและสำหรับคู่ที่3นะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านไบเฮียนะครับพบกับฟอร์ตาเลซ่านะครับสำหรับคู่นี้ก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 4นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนของคู่นี้กันนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับจะเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับไบเฮียนะครับก็อยู่อันดับที่ 7 ของอันดับตารางคะแนนนะครับมีอยู่ 53 คะแนนนะครับแข่งไป 33 นัดนะครับชนะ 15 นะครับเสมอ 8 พ่ายแพ้ไป 10 นะครับได้ 44 นะครับเสียนะครับ 40 นะครับลูกได้เสียนะครับบวกอยู่ที่ 4 ลูกนะครับก็อยู่อันดับที่ 7 ของอันดับตารางคะแนนไปนะครับส่วนนะครับของฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างฟอร์ตาเลซ่านะครับก็อยู่อันดับที่ 19 นะครับรองบ๊วยเลยนะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับก็มี 31 คะแนนครับแข่งไป 33 นัดชนะ 7 นะครับเสมอ 10 นะครับพ่ายแพ้นะครับไป 16 นะครับได้ 34 นะครับเสีย 51 ลูกนะครับลูกได้เสียนะครับ ติดลบนะครับอยู่ที่ 17 ลูกนะครับก็อยู่นะครับอันดับบ๊วยอันดับรองบ๊วยนะครับของอันดับตารางคะแนนไปนะก็อันดับที่ 19 นะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับ11 ตัวจริงนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับไบเฮียวันนี้นะครับก็จัดมาในรูปแบบนะครับ 4-3-3 ครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูว่าเป็นทางด้านนะครับโรนัลโดนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับในครั้งนี้นะครับโรนัลโดนะครับที่ไม่ใช่นะครับ CR7 คริสเตียโนโรนัลโดนะครับส่วนนะครับเซนเตอร์คู่นะครับวันนี้นะเป็นทางด้านครับเดวิดดูอาเต้นะครับที่ยืนคู่กับนะครับรามอสมิงโก้นะครับและ 3 ตัวบนวันนี้เป็นทางด้านอเดเมียซาเต้นะครับที่ยืนครับปีกขวาส่วนปีกซ้ายก็เป็นทางด้านเอลิกนะครับและหน้าเป้าวันนี้เป็นทางด้านครับวิลเลียมโฮเซนะครับที่ยืนข้างหน้าเป้านะครับที่จะทำประตูนะครับให้กับทางด้านนะครับไบเฮียนะครับและส่วนนะครับของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างฟอร์ตาเลซ่านะครับก็มาในรูปแบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านเบเนโนนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับและ 2 ตัว คู่นะครับเซนเตอร์ในวันนี้จะใช้เป็นทางด้านลูคัสกาซานครับที่ยืนคู่กับนะครับกัสตันอาบิล่านะครับและนะครับ3ตัวบนวันนี้เป็นทางด้านครับเฮเลล่าที่ยืนนะครับปีกขวาและปีกซ้ายเป็นทางด้านเบรโนโลเปสนะครับและกลางรุกวันนี้จะใช้เป็นทางด้านลูคัสคิสพริมนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้นะเป็นทางด้านครับ เดวสันครับที่ยืนคานาเป้าให้กับทางด้านฟอร์ตาเลซ่านะครับในค่ำคืนนี้นะครับและสำหรับนะครับผู้เล่นบาดเจ็บที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับของทั้งสองทีมนะครับอย่างทีมเจ้าบ้านนะครับไบเคียนะครับคนแรกก็เป็นทางด้านจิบโต้นะครับก็มีการบาดเจ็บนะที่ต้นขานะครับคนที่ 2 ก็เป็นทางด้านกาเบียนะครับก็มีการบาดเจ็บที่น่องนะครับคนที่ 3 ก็เป็นทางด้านครับซานาเบียนะครับก็มีการบาดเจ็บนะของเอ็นไควนาคนที่ 4 ก็เป็นทางด้านลวนบาโบซ่านะครับก็ไปปฏิบัตินะครับหน้าที่นะครับที่ต่างประเทศนะครับส่วนคนที่ สุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านเดลนะครับก็ไปปฏิบัตินะครับหน้าที่นะครับที่ต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับส่วนนะครับ line up นะ11ตัวจริงนะครับของทางด้านนะครับฟอร์ตาเลซ่านะครับคนแรกนะก็เป็นทางด้านนะครับโจอัลลิคาโดนะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับที่ไหล่คนที่ 2 ก็เป็นทางด้านบิเตสนะครับก็มีการนะครับเจ็บป่วยนะครับมารินโยก็ข้อเท้าพลิกนะครับและคนที่ 4 ก็เป็นทางด้านครับมาติเนสนะก็มีการบาดเจ็บที่ต้นขานะครับส่วนนะครับคนที่5นะครับเป็นทางด้านครับเวลเบอร์สันนะครับก็มีการบาดเจ็บที่ต้นขานะครับส่วนคนสุดท้ายเลยก็เป็นทางด้านนะครับโรดิโก้นะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับที่เข่าพลิกนั่นเองครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะลงเล่นได้นะครับในค่ำคืนนี้นะครับและทางด้านนะครับการมีส่วนร่วมนะครับในเกมรุกการทำประตูแอสซิสต์นะครับในเซเรียอาเบตาโนนะครับคนแรกนะครับของฝั่งเจ้าบ้านครับไบเฮียคนก็คือนะครับวิลเลียมโฮเซ่ครับทำประตูนะไปถึง 10 ประตูนะครับแอสซิสต์ไป 5 คนที่ 2 ก็เป็นทางด้านลูเซียโนจูบาครับก็ทำประตูไปได้ที่ 5 นะครับแอสซิสต์ไป 4 คนที่ 3 ก็เป็นทางด้านอาราอูโจนะครับก็ทำประตูไปได้ที่4นะครับแอสซิสต์ไป 1 คนที่ 4 คนสุดท้ายก็เป็นทางด้านเอลิกนะครับที่ทำประตูไปได้ที่2ครับแอสซิสต์ไป3ครับส่วนของฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างฟอร์ตาเลซ่าคนแรกก็เป็นทางด้านครับเบรโนโรเปสนะครับทำประตูไปได้ที่ 5 ประตูแอสซิสต์ไป 2 คนที่ 2 ก็เป็นทางด้านครับเดวสันก็ทำประตูนะไปได้ที่ 6 ประตู คนที่ 3 ก็เป็นทางด้านบาเลโลนะครับก็ทำประตูนะไปได้ที่ 4 ประตูนะส่วนคนสุดท้ายเลยก็เป็นทางด้านครับลูเซโลนะครับก็ทำประตูไปได้ที่ 3 ประตูแอสซิสต์ไป1นะครับส่วนทางด้านนะครับสถิติการพบเจอกันนะครับระหว่างไบเฮียกับฟอร์ตาเลซ่านะครับคู่นี้ก็พบปะกันนะครับใน 5 นัดนะครับโดย 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านครับไบเฮียที่เก็บชัยชนะไปได้3นะครับเสมอ1นะครับพ่ายแพ้ไป1สถิติทั้งหมดตั้งแต่ปี 2023 ถึงปี 2025 ครับโดยนะครับนัดหลังสุดครับปี 2023 ก็เป็นทางด้านไบเฮียที่เปิดบ้านต้อนรับนะฟอร์ตาเลซ่าคู่นี้จบเกมนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับไบเฮียที่เอาชนะไปนะครับที่2ประตูต่อ0นะส่วนในนัดล่าสุดนะก็เป็นทางด้านนะฟอร์ตาเลซ่านะครับที่เปิดบ้านต้อนรับไบเฮียนะครับคู่นี้จบเกมนะครับก็เสมอกันไปนะครับที่1ประตูต่อ1นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านเจ้าบ้านไบเฮียกันนะครับแล้วฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับไบเฮียนะครับใน 5 นัดหลังสุดตรงนี้นะครับก็ถือว่านะครับพอใช้ได้เก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1พ่ายแพ้ไป2นะครับโดยนัดที่เสมอนะครับก็นัดล่าสุดเลยนะครับเป็นทางด้านไบเฮียนะครับบุกไปเยือนอินเตอร์นาซิอองนานะครับคู่นี้จบเกมก็เสมอไปที่2ประตูต่อ2นะครับส่วนในนัดที่ชนะนะก็เปิดบ้านนะครับต้อนรับบากาติโนก็ชนะครับที่2ประตูต่อ1นะครับและนัดหลังสุดเลยนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับอินเตอร์นาซิอองนานก็ชนะที่ 1-0 ส่วนนัดที่แพ้นะครับก็แพ้ให้กับซาเปโลนะครับที่2ประตูต่อ0นะครับแล้วก็แพ้ให้กับนะครับแอตเลติโกมิเนโรนะครับที่3ประตูต่อ0นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับในบ้านนะครับของทางด้านไบเฮียนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยม very good กันเลยทีเดียวนะครับใน 5 นัดนี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดรวดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านไบเฮียเปิดบ้านต้อนรับนะครับบรากาติโดก็เอาชนะมานะครับที่2ประตูต่อ1นะครับรองลงมาก็เปิดบ้านนะครับต้อนรับทางอินเตอร์นาซิอองนานะครับก็เอาชนะมาครับที่1ประตูต่อ0นะครับโดยผู้มาเยือนนะครับอินเตอร์นาซิอองนาครับก็โดนใบแดงครับไป1ใบนะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็เปิดบ้านต้อนรับนะครับเคมิโออาร์เอ็นนะครับก็เอาชนะมาครับที่4ประตูต่อ0นะครับก็ถือว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับในบ้านของทางด้านไบเฮียถือว่ายอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของฟอร์ตาเลซ่าผู้มาเยือนกันบ้างครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านฟอร์ตาเลซ่านะครับใน5นัดหลังสุดก็ถือว่าย่ำแย่นะครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอนะครับไปถึง5นัดรวดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับก็เสมอกับนะครับแอตเลติโกมิเนโรที่3ประตูต่อ3นะครับนัดรองลงมาก็เสมอกับนะครับเกรมิโออาร์เอ็นนะครับก็2ประตูต่อ2นะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็เสมอกับซีเอล่านะครับที่1ประตูต่อ1นะครับส่วนนะครับฟอร์มการไปเยือนนะครับของทางด้านนะฟอร์ตาเลซ่านะครับใน5นัดหลังสุดก็ดูย่ำแย่เช่นเดียวกันนะครับก็เสมอนะครับที่ 4นะครับพ่ายแพ้นะไป1นะครับโดยนัดที่แพ้ก็นัดหลังสุดเลยนะก็แพ้ให้กับนะครับคูเซโร่นะครับที่1-0นะครับส่วนนะครับ4นัดนะครับล่าสุดนะครับก็ถือว่านะครับทำได้แค่เสมอนะเสมอกับซาโตนะที่1-1เสมอกับอิทาโปคานะครับก็ที่2-2เสมอกับซีเอรานะครับที่1-1นะครับและนัดล่าสุดเลยก็เสมอกับแอตเลติโกมิเนโรนะครับที่3-3นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับสถิติการพบเจอกันจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับไบเฮียนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับที่ทำได้ดีกว่ามากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะนะฟอร์มการเล่นนะครับในบ้านนะครับของทางด้านเจ้าบ้านบาเฮียนะครับถือว่าดูดี very good เลยครับแข็งแกร่งครับตึงกันพอสมควรเลยนะครับและทางด้านนะครับเฮดเปิดนะครับก็เปิดมานะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับส่วนนะครับ1คูณ2นะครับเปิดมานะครับก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับและค่ำคืนนี้นะครับพี่หลอคิดว่านะครับคู่นี้นะครับจบเกมนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับที่เก็บ3แต้มไปได้นะครับและก็จบ90นาทีนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านบาเฮียนะครับที่ทำประตูนะครับฟอนตาเลซ่าได้นะครับที่1-0นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างโครินเธียนนะครับพบกับเซาเปาโลนะครับสำหรับคู่นี้ก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 5:30 นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันทางด้านสถิติการพบเจอกันและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนี้กันนะครับสำหรับคู่นี้นะสถิติการพบเจอกันนะครับของโครินเธียนนะครับกับเซาเปาโลนะครับก็พบปะกันนะครับใน5นัดครับโดย5นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านโครินเธียนนะครับที่ดูย่ำแย่เลยครับไม่ชนะเลยนะครับเสมอ1นะครับพ่ายแพ้นะครับให้กับเซาเปาโลนะครับไปถึง4นัดนะครับโดยนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับโครินเธียนที่เปิดบ้านนะครับต้อนรับซัปโปโรนะครับคู่นี้จบเกมก็เป็นทางด้านซัปโปโรนะครับที่ชนะไปนะครับที่2-1นะครับโดยเจ้าบ้านโครินเธียนเองนะครับก็โดนใบแดงนะครับไป1ใบนะครับส่วนนะครับในนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านซัปโปโรที่เปิดบ้านต้อนรับโครินเธียนครับคู่นี้จบเกมก็เป็นทางด้านนะครับซัปโปโรนะครับที่ชนะมาครับที่2-0นะครับและโดยรวมๆนะครับสถิติที่พบเจอกันครับจะเป็นทางด้านครับซัปโปโรนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านครับโครินเธียนกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านนะครับโครินเธียนนะครับใน5นัดหลังสุดตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้3นะครับพ่ายแพ้นะครับไป2นะครับโดยนะครับสถิติทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปีนะ2025นะครับโดยนะครับนัดที่แพ้ก็แพ้ให้กับครับซีเอราครับในนัดล่าสุดนะครับที่1-0นะครับและนัดรองลงมาก็พ่ายแพ้ให้กับบรากันติโนนะครับที่2-1นะส่วนในนัดที่ชนะนะก็ชนะนะครับเกรมิโอ RN นะครับที่2-0ชนะวิกตอเรีย BA ที่1-0นะครับและนัดหลังสุดเลยก็ชนะนะครับแอตเลติโกมิเนโรนะครับที่1-0ครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นนะครับในบ้านของทางด้านนะครับโครินเธียนก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะครับเก็บชัยชนะได้3นะครับพ่ายแพ้ไป2ครับโดยนัดที่แพ้นะครับก็เป็นนัดหลังสุดกับนัดล่าสุดนะครับโดยนัดล่าสุดนะพ่ายแพ้ให้กับนะครับซีเอร่าที่1-0นะครับแล้วก็นัดหลังสุดนะครับพ่ายแพ้ให้กับฟลาเมงโก้นะที่2-1นะแต่3นัดที่เหลือนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็ชนะเกมิโอที่2-0ชนะแอตเลติโกมิเนโรนะครับที่1-0นะครับแล้วก็ชนะครับมิลาโซนะครับที่3-0นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูฟอร์มการเล่นของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับอย่างซัปโปโรนะครับและฟอร์มการเล่นของทางด้านซัปโปโรนะครับใน5นัดหลังสุดก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะไปได้2ครับเสมอ1พ่ายแพ้นะครับไป2นะครับสถิติทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปีนะครับ2025 ทั้งหมดเลยนะครับโดยนัดที่เสมอนะครับก็ เสมอให้กับนะครับฟลาเมงโกนะครับที่2-2นะส่วนนัดที่แพ้ก็แพ้นะครับให้กับนะครับบรากาติโดนะครับที่1-0นะครับแล้วก็นัดหลังสุดนะครับพ่ายแพ้ให้กับมิลาโซนะครับที่3-0นะส่วนในนัดที่ชนะก็ชนะนะครับไบเฮียนะครับที่2-0ชนะวัดโกดากามานะครับที่2-0นะครับส่วนฟอร์มการไปเยือนของทางด้านนะครับซาเปาโลก็ถือว่าพอใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เก็บชนะนะครับไปได้2นะครับพ่ายแพ้นะครับไป3นะครับโดยนัดที่แพ้นะครับก็พ่ายแพ้นะครับให้กับนะครับมิลาโซที่3-0พ่ายแพ้ให้กับกริเมโออาร์เอสนะครับที่2-0นะครับและนัดหลังสุดเลยก็แพ้ให้กับซาโตนะครับที่1-0และนัดที่ชนะก็ชนะนะครับฟอร์ตาเลซ่านะครับที่2-0นะครับและก็นัดล่าสุดเลยชนะวัดโกดากามาที่2-0นะครับและคู่นี้นะครับอันดับตารางคะแนนนะครับก็เป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับเซาเปาโลนะครับที่อยู่อันดับที่8ของอันดับตารางคะแนนนะครับก็มีอยู่นะครับ45คะแนนนะครับแข่งไป33นัดชนะ12นะครับเสมอ9พ่ายแพ้นะครับไป12ครับได้37นะครับเสีย36ครับลูกได้เสียนะครับบวกนะครับอยู่ที่1ลูกเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านโครินเธียนก็อยู่อันดับนะครับที่14นะครับของอันดับตารางคะแนนนะของเจ้าบ้านครับก็มีอยู่42คะแนนนะครับแข่งไป33นัดนะครับชนะนะครับ11นะครับเสมอ9นะครับพ่ายแพ้นะครับไป13นะครับแล้วก็ได้นะครับ35นะครับเสียนะครับ38ลูกได้เสียนะครับติดลบนะครับอยู่ที่3ลูกเองเท่านั้นนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของเจ้าบ้านวันนี้นะครับของโครินเธียนนะครับก็มาในรูปแบบนะครับ5-3-2นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเฟลิเป้ลองโก้นะครับที่ยืนนะครับเฝ้าเสาในครั้งนี้นะครับ3ตัวท้ายวันนี้เป็นทางด้านครับมาเตโอซินโยนะครับที่ยืนแบ็คขวานะครับแบ็คซ้ายเป็นทางด้านเฮลิเก้นะครับส่วนนะครับเซนเตอร์ตัวสุดท้ายวันนี้เป็นทางด้านฮังเดลามันโยนะครับส่วนและ3ตัวบนวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับ ดีเอกินโยนะครับที่ยืนนะครับปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านเมเทอุสบิดูนะครับและนะครับกลางรุกวันนี้นะครับใช้เป็นทางด้านครับกาโรนะครับและหน้าเป้าในวันนี้ก็เป็น2ตัวคู่นะครับ2อภินิหารนะที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านครับโครินเทียนะก็เป็นนะครับยูริอันเบโตนะครับที่ยืนคู่กับเมมฟิสนะครับและทางด้านนะครับ line up นะครับ11ตัวจริงนะครับของทางด้านผู้มาเยือนอย่างซาเปาโลวันนี้ก็จัดมาในรูปแบบนะฮะ5-3-2ขอไปครับ3-5-2ครับก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านครับราฟาเอลนะครับที่ยืนเฝ้าเสาในครั้งนี้นะครับและยังเป็นครับกัปตันทีมของทางด้านนะครับซาเปาโลด้วยนะครับส่วน3ตัวท้ายวันนี้นะเป็นทางด้านครับฟรังโก้นะครับที่ยืนครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นทางด้านซาบิโนนะครับและเซนเตอร์ตัวสุดท้ายวันนี้เป็นทางด้านอาโบเลดานะครับส่วนนะครับหน้าเป้าวันนี้นะครับก็จะเป็นครับทางด้าน2ตัวคู่นะที่ใช้เป็นทางด้านครับลูเซโนเนเวสครับที่ยืนคู่กับเฟอเรล่านะครับที่ยืนข้างหน้าเป้าจะทำประตูให้กับทางด้านนะครับเซาเปาโลในค่ำคืนนี้นะครับและสำหรับนะครับผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับโครินเธียนนะก็มีอยู่เพียงแค่2คนนะครับส่วนนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างเซาเปาโลครับมีเป็นหางว่าวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปดูผู้เล่นบาดเจ็บที่ไม่พร้อมใช้งานของทางด้านเจ้าบ้านกันนะครับคนแรกก็เป็นทางด้านครับลานิเอเร่นะครับก็มีการบาดเจ็บที่ขาหนีบนะครับคนที่2ก็เป็นทางด้านวิเตโยก็มีการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับส่วนทางด้านซัปโปโรนะครับคนแรกก็เป็นทางด้านเอนโซดิอาร์ก็เป็นไส้เลื่อนนะครับน่าจะได้ผ่าตัดนะครับส่วนคนที่2ก็เป็นทางด้านอาเบเลด้าครับก็มีการบาดเจ็บนะที่ต้นขาคนที่3ก็เป็นทางด้านครับมาร์กอสอันโตนิโอนะครับก็มีการบาดเจ็บนะที่ต้นขาส่วนคนที่4ก็เป็นทางด้านอันเดซินวานะก็มีการบาดเจ็บนะของเอ็นควายนาครับคนนี้นะก็ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้ครับในค่ำคืนนี้นะครับส่วนคนที่5นะก็เป็นทางด้านนะรูคัสมูรานะก็มีการบาดเจ็บที่หัวเข่าคนที่6ก็เป็นทางด้านออสการ์นะครับ มีปัญหานะครับเกี่ยวกับนะครับหัวใจนะครับคนนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะลงเล่นได้นะครับหรือว่าเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับส่วนทางด้านนะครับคนต่อไปเป็นทางด้านเวนเดลก็มีการบาดเจ็บนะที่เท้าและโรดิกินโยนะครับก็มีการบาดเจ็บนะที่หัวเข่านะครับและเคลลี่นะครับก็มีการบาดเจ็บนะของเอ็นไควนานะครับคนนี้นะครับก็ไม่สามารถนะครับที่จะลงเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับและส่วนนะครับ3คนสุดท้ายนะครับของทางด้านนะครับซาเปโรนะครับก็เป็นนะครับดิเนโน่นะครับก็มีการบาดเจ็บนะที่หัวเข่านะครับฟาซิโก้นะครับก็มีการบาดเจ็บนะของเอ็นไควนานะครับและก็รวนนะครับก็มีการบาดเจ็บนะที่ต้นขานะครับก็ถือว่านะครับ ผู้เล่นนะครับบาดเจ็บนะครับของทางด้านซาเปโรนะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับและก็เป็นนะครับผู้เล่นนะครับตัวหลักๆนะครับโดยเฉพาะนะครับที่มีการบาดเจ็บนะครับและค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องคิดดูว่านะครับผู้มาเยือนนะครับซัปโปโรนะครับจะผ่านนะครับไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับนะครับในค่ำคืนนี้นะครับและคู่นี้นะครับจากสถิติการพบเจอกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับสถิติการพบเจอกันนะครับจะเป็นนะครับทางด้านนะครับซัปโปโรนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับก็จะเป็นนะครับทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับโครินเทียนที่ทำได้ดีกว่านะครับและวันนี้ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านโครินเทียนที่เปิดบ้านนะครับต้อนรับเซาเปาโรนะครับและทางด้านนะครับเฮดเปิดนะครับก็เปิดมานะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับเซาเปาโรนะครับแต่1คูณ2นะครับจะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับโครินเทียนนะครับและค่ำคืนนี้นะพี่หลอคิดว่านะครับผู้มาเยือนนะครับเซาเปาโรนะครับเก็บ3แต้มนะครับได้อย่างแน่นอนครับถึงแม้นะครับ1คูณ2นะครับจะให้แข่งตึงนะครับไปทางนะครับเจ้าบ้านอย่างโครินเทียนนะครับแต่สถิติการพบเจอกันครับจะเป็นทางด้านซัปโปโรนะที่ทำได้ดีกว่านะครับและตรงนี้นะครับค่ำคืนนี้จบ 90 นาทีนะครับจะเป็นนะครับผู้มาเยือนนะครับซัปโปโรนะครับที่ทำประตูนะครับโครินเทียนได้นะครับที่1-0นะครับและหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับหรือคิดเห็นนะครับแตกต่างจากพี่หลออย่างไรตรงนี้ก็สามารถรับคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือนะครับจะนะครับเข้ามาปรึกษากันครับได้ที่นะครับบ้านหลังคาเขียวก็ได้นะครับก็มาตามนะครับรายน้ำนะครับที่วิ่งนะครับอยู่บนหน้าจอของท่านผู้ชมได้เลยนะครับและสำหรับนะครับบทสรุปนะครับของวันนี้นะครับคู่แรกที่เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุเด้พบกับคูไซโลนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับที่เก็บ3แต้มได้นะครับแล้วก็ทำประตูนะครับยูเวนตุเด้นะครับได้นะครับที่2-0นะส่วนนะครับในช่วง 45 นะครับนาทีนะครับครึ่งแรกนะครับก็สามารถนะครับทำประตูนะครับที่ยูเวนตุเด้ได้นะครับที่1-0นะครับตรงนี้ก็ไปบนนะครับและทางด้านนะครับคู่ที่ 2 ก็เป็นทางด้านนะครับปีเตอร์โบโลที่พบกับสต็อปพอร์ตนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่พรีเมียมนะครับท่านผู้ชมนะครับบทสรุปคู่นี้นะครับก็อยู่นะครับที่บ้านหลังคาเขียวของพี่หลอนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับบทสรุปคู่นี้นะครับก็มาตามกันได้เลยนะครับที่ลายน้ำนะครับที่วิ่งนะครับอยู่บนหน้าจอนะครับของท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืมนะครับมีแอดนะครับนำหน้ากันด้วยนะครับส่วนทางด้านคู่ที่3นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านไบเฮียนะครับพบกับทางด้านฟอร์ตาเลซ่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับจบเกมนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับที่เก็บ3แต้มได้นะครับแล้วก็จบ 90 นาทีเป็นทางด้านไบเฮียนะครับที่ทำประตูนะครับฟอร์ตาเลซ่าได้นะครับที่1-0นะครับส่วนทางด้านนะครับ ในช่วงนะครับ 45 นะครับนาทีครึ่งแรกก็ไปตรงด้านที่ใต้นะครับและทางด้านนะครับคู่ที่ 4 ก็เป็นทางด้านโครินเทียนที่พบกับซัปโปโรสำหรับคู่นี้จบ 90 นาทีนะครับเป็นทางด้านนะครับเจ้าผู้มาเยือนนะครับซัปโปโรนะครับที่เก็บ 3 แต้มครับและก็ยังทำประตูนะครับโครินเทียนได้นะครับที่ 1 ประตูต่อ 0นะครับและนะครับในช่วงนะครับ 45 นะครับนาทีครึ่งแรกนะครับตรงนี้นะครับก็ไปทางด้านที่ใต้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่หลอนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับพี่หลอนะครับจนจบคลิปนะครับที่ได้วิเคราะห์กันทั้ง 4 คู่เลยนะครับและสำหรับวันนี้พี่หลอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจะจากกันไปพี่หลอก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับในการฟังคลิปของในวันถัดๆไปกันด้วยนะครับเพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับนะครับคลิปการวิเคราะห์นะครับของนะครับพี่หลอฟันธง V3 กันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้พี่หลอก็ต้องจากไปแล้วนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ